ถ้าดอกเบี้ยขึ้นจะกระทบอะไรกับตลาดหุ้นบ้าง สถานการณ์เศรษฐกิจโลกในตอนนี้ต้องบอกนะคะว่าอยู่ในช่วงที่หลาย ๆ ประเทศกำลังฟื้นตัว ซึ่งสิ่งที่ตามมาก็คืออัตราเงินเฟ้อที่เพิ่มสูงขึ้น จนธนาคารกลางหลายแห่งต้องเริ่มปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย เพื่อที่จะชะลอความร้อนแรงของเงินเฟ้อ ซึ่งโดยทั่วไปแล้ว เมื่ออัตราดอกเบี้ยปรับสูงขึ้น มักจะส่งผลเสียต่อตลาดหุ้น เนื่องจากผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนหลายแห่งนั้นมีแนวโน้มลดลง จากต้นทุนทางการเงินที่ปรับตัวเพิ่มขึ้น หรือในมุมมองของการประเมินมูลค่า การคำนวณ Valuation จากการคิดลดกระแสเงินสดในอนาคตของบริษัทนะคะ ก็จะได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันค่ะ เพราะเมื่ออัตราดอกเบี้ยปรับตัวเพิ่มขึ้น ก็จะทำให้อัตราคิดลดนั้นปรับตัวเพิ่มขึ้นตามด้วย ซึ่งในมุมมองของการประเมินมูลค่ารูปแบบนี้ เมื่ออัตราคิดลดปรับตัวเพิ่มขึ้น ก็จะทำให้ Valuation ณ ปัจจุบันของบริษัทนั้นๆเนี่ยลดลงเมื่อเทียบกับช่วงเวลาที่อัตราดอกเบี้ยต่ำอยู่ ดังนั้นจึงไม่น่าแปลกใจนะคะว่านักลงทุนหลายๆคนนั้นเริ่มมีความกังวลค่ะว่าในภาวะหรือบรรยากาศที่อัตราดอกเบี้ยกำลังจะเป็นขาขึ้นนั้น อาจจะทำให้มูลค่าของหุ้นหรือกิจการที่ตัวเองถืออยู่นั้นลดลงไป แต่รู้หรือไม่คะว่าหลายครั้งที่อัตราดอกเบี้ยปรับขึ้น ราคาหุ้นก็ไม่ได้ปรับตัวลดลงเสมอไป ทำไมดอกเบี้ยขึ้นแล้วหุ้นไม่จำเป็นต้องลง ลงทุนแมนจะเล่าให้ฟัง ขอต้อนรับเข้าสู่รายการลงทุนแมนจะเล่าให้ฟัง สนับสนุนโดยแอป Blockdit อยากได้ไอเดียใหม่ๆ ลองใช้ Blockdit ย้อน step กลับไปก่อนการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะคะ ปัจจัยหนึ่งค่ะที่เป็นตัวเร่งบังคับให้อัตราดอกเบี้ยนั้นต้องปรับตัวขึ้นเนี่ยก็มาจากเรื่องของเงินเฟ้อนะคะ ซึ่งเงินเฟ้อช่วงเวลาที่ผ่านมาที่ปรับตัวขึ้นมาอย่างรุนแรงทั่วโลกนั้น ดูย้อนลงไปแล้วเนี่ยก็มาจากสาเหตุหลักๆ สอง ประเด็นด้วยกันประเด็นแรกคือความต้องการซื้อสินค้าและบริการเพิ่มขึ้น หรือที่เรียกว่า demand pull inflation ความต้องการใช้จ่ายของผู้บริโภคที่อัดอั้นมานานในช่วงล็อกดาวน์อันเนื่องมาจากโควิด สิบเก้า เมื่อรวมกับการที่หลายประเทศนั้นอัดฉีดงบประมาณหนักๆ แจกจ่ายเงินให้แก่ผู้บริโภคเพื่อที่จะนำมาจับจ่ายใช้สอยสำหรับกระตุ้นเศรษฐกิจ ก็ทำให้แรงซื้อของผู้บริโภคนั้นเพิ่มขึ้นอย่างมากในช่วงที่ผ่านมาค่ะ ส่วนประเด็นที่สองนะคะก็คือต้นทุนการผลิตที่เพิ่มขึ้น หรือที่เรียกว่า cost push inflation หนึ่งในต้นทุนการผลิตที่สำคัญของหลายอุตสาหกรรมก็คือต้นทุนด้านพลังงาน ซึ่งนับจากต้นปีจนถึงวันนี้นะคะ ราคาพลังงานโดยเฉพาะราคาน้ำมันดิบ Brent และ ดับเบิลยู ที ไอ ก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นมามากกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ส่วนหนึ่งก็เกิดจากการที่ประเทศผู้ส่งออกน้ำมันรายใหญ่ พยายามจำกัดปริมาณการผลิตและความต้องการน้ำมันก็เพิ่มสูงขึ้นจากเศรษฐกิจที่กำลังฟื้นตัว นี่ยังไม่รวมถึงการที่โควิด สิบเก้า ส่งผลทำให้การขนส่งต่างๆต้องประสบปัญหาชะงักงันไปนะคะ อย่างกรณีต้นทุนการขนส่งสินค้าทางเรือที่สูงขึ้นจากค่าระวางเรือที่พุ่งขึ้นจนทำให้ราคาสินค้าต่างๆโดยเฉพาะวัตถุดิบและสินค้านำเข้าจากต่างประเทศนั้นปรับตัวสูงขึ้น ซึ่งสถานการณ์ต่างๆที่ว่ามานี้ทำให้อัตราเงินเฟ้อทั่วโลกเร่งตัวสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว ในทางเศรษฐศาสตร์นั้นนะคะการเร่งตัวของเงินเฟ้อขึ้นที่เร็วเกินไปจะส่งผลเสียหายต่อเศรษฐกิจเนื่องจากสามประเด็นนี้ค่ะประเด็นแรกก็คือทำให้อำนาจซื้อหรือกำลังซื้อที่อยู่ในมือประชาชนเนี่ยมีมูลค่าน้อยลงไปอย่างมากส่วนมุมที่สองเนี่ยนะคะมองในมุมของผู้ประกอบการเองก็จะวางแผนธุรกิจได้ยากมากขึ้นเพราะว่าต้นทุนการผลิตนั้นปรับตัวสูงขึ้นและประการที่สามก็คือทำให้ผู้บริโภคนั้นวางแผนเรื่องของการบริโภคแล้วก็การเก็บออมได้ยากขึ้นทำให้ภาพรวมของกิจกรรมทางเศรษฐกิจนั้นคาดการณ์ได้ยากแล้วก็มีความผันผวนขึ้นค่ะ ดังนั้นนะคะหลายธนาคารกลางนั้นจึงเลือกที่จะใช้ยาแรงเพื่อที่จะตัดไฟตั้งแต่ต้นลม แล้วยาแรงนั้นคืออะไรก็ต้องบอกว่าคือการตัดสินใจปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายเพื่อลดความร้อนแรงของเศรษฐกิจและฉุดให้เงินเฟ้อนั้นชะลอตัวลงซึ่งการปรับขึ้นดอกเบี้ยนโยบายนั้นก็คือการส่งสัญญาณนะคะว่าอัตราดอกเบี้ยในตลาดการเงินไม่ว่าจะเป็นอัตราดอกเบี้ยเงินฝากและเงินกู้จะมีการปรับเพิ่มขึ้นตามไปด้วยในขาของอัตราดอกเบี้ยเงินฝากเมื่อเพิ่มสูงขึ้นเนี่ยก็แน่นอนว่าเป็นการจูงใจให้คนนั้นนำเงินไปฝากมากกว่าที่จะเอาออกมาจับจ่ายใช้สอย ในขณะที่ขาของอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ที่เพิ่มขึ้นก็จะทำให้คนนั้นขาดแรงจูงใจที่จะไปกู้เงินมาเพื่อที่จะใช้จ่ายหรือว่าบริโภคนะคะ อีกด้านหนึ่งค่ะเศรษฐกิจที่ชะลอความร้อนแรงลงจากการขึ้นดอกเบี้ยก็จะทำให้หลายบริษัทนั้นอาจจะค้าขายได้ลำบากขึ้นจนส่งผลทำให้รายได้และกำไรของบริษัทลดลง เมื่อรวมกับการที่บริษัทไหนมีเงินกู้ยืมมากๆหรือมีแผนที่จะกู้เงินในอนาคตก็จะทำให้ต้นทุนทางการเงินนั้นสูงขึ้นและก็จะมากระทบกับกำไรของบริษัทเช่นกันนอกจากนี้เมื่อมารวมกับมุมมองด้านการประเมินมูลค่าหรือว่า Valuation ด้วยวิธีคิดลดกระแสเงินสดจากเงินในอนาคตนะคะก็จะพบว่าเมื่ออัตราดอกเบี้ยนั้นปรับตัวเพิ่มขึ้นอัตราคิดลดนั้นก็จะปรับตัวเพิ่มขึ้นด้วยทำให้เวลาที่ discount cash flow เหล่านั้นกลับมาเป็นมูลค่าปัจจุบันเนี่ยจะทำให้มูลค่าของหุ้นหรือกิจการนั้นๆมีมูลค่าน้อยลง ที่เล่ามาให้ฟังทั้งหมดนี้เนี่ยนะคะก็คือรากฐานสำคัญค่ะว่าทำไมเวลาที่ดอกเบี้ยจะปรับตัวเป็นขาขึ้นนั้นตลาดหุ้นถึงมีความกังวลแล้วก็ส่วนใหญ่ปรับตัวลดลงแต่มันไม่ได้เป็นแบบนั้นเสมอไปนะคะถ้าเราย้อนมาดูสถิติในอดีตเนี่ยจะพบว่ามีหลายครั้งเหมือนกันที่อัตราดอกเบี้ยปรับตัวเป็นขาขึ้นแล้วตลาดหุ้นหรือราคาหุ้นก็ไม่ได้ปรับตัวลดลงตาม ยกตัวอย่างเช่นต้นปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ อัตราดอกเบี้ยเฟดนั้นอยู่ที่ สามจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ในเวลานั้นดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย อยู่ที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบ จุด ต้นปี สองพันหนึ่ง อัตราดอกเบี้ยเฟดนั้นปรับตัวขึ้นมาอยู่ที่ หกเปอร์เซ็นต์ แต่ดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ก็ปรับตัวขึ้นมาอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันสามร้อย จุด กลางปี สองพันสาม อัตราดอกเบี้ยเฟดนั้นปรับตัวลงมาอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย อยู่ที่ เก้าร้อยเจ็ดสิบ จุด ในขณะที่กลางปี สองพันหก อัตราดอกเบี้ยเฟดนั้นปรับตัวขึ้นมาอยู่ที่ ห้าจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ในเวลานั้นดัชนีหุ้น เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ก็ปรับตัวขึ้นมาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ จุด ปลายปี สองพันแปด ค่ะ อัตราดอกเบี้ยเฟดนั้นอยู่ที่ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ในเวลานั้นดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย อยู่ที่ แปดร้อยเก้าสิบ จุด และปลายปี สองพันสิบแปด อัตราดอกเบี้ยเฟดนั้นขึ้นมาเล็กน้อยอยู่ที่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ก็ยังปรับตัวขึ้นมาได้อยู่ที่ สองพันสี่ร้อยแปดสิบ จุด Eric Swanson ศาสตราจารย์ด้านการเงินแห่งมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียบอกไว้นะคะว่า สาเหตุที่เป็นแบบนี้ก็เพราะว่าตลาดหุ้นมักจะให้ผลตอบแทนที่ดี เมื่อเศรษฐกิจกำลังปรับตัวดีขึ้น จึงไม่น่าแปลกใจที่ผลตอบแทนโดยเฉลี่ยของตลาดหุ้นนั้นจะทำได้ดี แม้ว่าจะอยู่ในช่วงที่มีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย หรือในทางกลับกันตลาดหุ้นก็สามารถให้ผลตอบแทนที่แย่ได้ แม้ในช่วงที่มีการปรับลดอัตราดอกเบี้ย เพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เศรษฐกิจกำลังอยู่ในภาวะชะลอตัว หรือตกต่ำจนส่งผลกระทบต่อกำไรของหลายบริษัทในตลาดหุ้น พูดง่ายๆก็คือการจะมองทิศทางของตลาดนั้น ยังมีอีกหลายปัจจัยนอกเหนือจากการเปลี่ยนแปลงของอัตราดอกเบี้ย ที่จะส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของทิศทางราคาหุ้นหรือว่าตลาดหุ้นค่ะ ซึ่งปัจจัยเหล่านั้นมีอะไรบ้างลองมาดูกันค่ะ ปัจจัยสำคัญแรกก็คือกำไรของบริษัทจดทะเบียนนั้นๆเองนะคะ นอกเหนือจากนั้นยังมีเรื่องของสภาพแวดล้อมทางเศรษฐกิจ ความสงบเรียบร้อยภายในประเทศนั้นๆ หรือสถานการณ์พิเศษต่างๆ อย่างเช่น การเกิดโรคระบาด หรือภัยอันตรายที่ส่งผลต่อการทำธุรกิจของบริษัทต่างๆ นอกจากนี้ก็ไม่ใช่ว่าทุกธุรกิจจะได้รับผลกระทบเชิงลบจากอัตราดอกเบี้ยนโยบายเป็นขาขึ้นอย่างเดียวเสมอไปนะคะ เพราะว่ายังมีอีกหลากหลายธุรกิจเหมือนกันที่ได้รับประโยชน์ในภาวะอัตราดอกเบี้ยขาขึ้น หนึ่งในนั้นก็คือกลุ่มธนาคารพาณิชย์ สำหรับธนาคารพาณิชย์เองนะคะ พอดอกเบี้ยนโยบายปรับขึ้น สิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมาเลยก็คือธนาคารก็จะปล่อยกู้ด้วยอัตราดอกเบี้ยสูงขึ้นได้ ในขณะที่การปรับขึ้นดอกเบี้ยของขาเงินฝาก ซึ่งถือเป็นต้นทุนของธนาคารนั้น มักจะเพิ่มขึ้นในขณะที่น้อยกว่า หรือช้ากว่าการปรับเพิ่มของอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ค่ะ ทำให้ส่วนต่างอัตราดอกเบี้ยสุทธิ หรือว่า net interest margin นั้นกว้างขึ้น และแน่นอนว่าสเปรดที่กว้างขึ้นนี้ส่งผลดีต่อกำไรของธนาคารพาณิชย์นั่นเอง นอกจากธุรกิจธนาคารพาณิชย์ ธุรกิจประกันชีวิตก็ได้อานิสงส์จากดอกเบี้ยขาขึ้นเช่นเดียวกัน เพราะอย่าลืมนะคะว่าขาหนึ่งของรายได้ของธุรกิจประกันชีวิตนั้น มาจากที่เขานั้นนำเงินส่วนที่เก็บมาจากเบี้ยประกันเนี่ยไปลงทุนนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะลงทุนในตราสารหนี้หรือพันธบัตรรัฐบาล ซึ่งเมื่อดอกเบี้ยนโยบายเป็นขาขึ้นก็หมายความว่าดอกผลนะคะที่เขาไปลงทุนในหุ้นกู้หรือว่าพันธบัตรรัฐบาลเหล่านั้นเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นตามไปด้วย ส่งผลให้ขารายได้จากการลงทุนของธุรกิจประกันนั้นมีแนวโน้มที่จะดีขึ้นตามทิศทางของอัตราดอกเบี้ยค่ะ ฟังมาถึงตรงนี้นะคะก็น่าจะพอเข้าใจแล้วว่าการปรับขึ้นของอัตราดอกเบี้ยนั้นไม่ได้จะทำให้ทุกบริษัทมีความน่าสนใจหรือมีมูลค่าลดน้อยลงเสมอไป ในทุกๆสถานการณ์ในทุกๆบริบทนั้นมีกิจการมีบริษัทและมีหุ้นที่ยังได้ประโยชน์อยู่เสมอ เพียงแต่ว่าวันนี้เราหาโอกาสเหล่านั้นเจอแล้วหรือยังค่ะ
การลงทุนในความรู้ไม่มีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรกดติดตามลงทุนแมนได้ในทุกช่องทาง เริ่มจาก Subscribe และกดกระดิ่งช่อง YouTube ของลงทุนแมนไว้ ตอนนี้เลย